สวัสดีค่ะ มาพบกับธาราอีกแล้วนะคะ ธาราคนสวยนะคะ วันนี้อยู่กับเจ้า Toyota vios คันนี้นะคะ เป็นรุ่น Mid นะคะ เครื่อง 1.5 ปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ กับราคา 369,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้ารถคันนี้นะคะ ว่าให้ออปชันอะไรเรามาบ้างนะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะ มีตัวระบบไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ หลอดเป็นหลอดไฮโดรเจนผ่านเลนส์โปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็มีหลอดไฟ sky lighting มาให้นะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ กับตัวไฟ daytime ด้านล่างที่เรียงเป็นเม็ดๆนะคะ เป็น LED ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ให้กระจังหน้ามาแบบสวยๆแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ คาดสีดำแบบนี้ค่ะ กับโลโก้ของ Toyota ที่เป็นสีชุบโครเมียมแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ให้กันชนมาแบบ piano black สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจกไฟซ้ายบ้างค่ะ สภาพยังคงสวยงามใสๆแบบนี้นะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกงาไม่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่ค่ะ สภาพข้างรถนะคะ เรียกได้ว่าสวยเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อบ้างนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ ให้มาล้อแม็กสีเทาแบบนี้นะคะ ขอบ 15 นะคะ ยางหน้ากว้าง 185/60/R15 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางปี 2000ยางเป็นปี 2022 นะคะ ดอกลึกๆแบบนี้นะคะ ใช้กันแบบยาวๆเลยค่ะ ในส่วนของโช้คนะคะ ให้โช้คมาสภาพพร้อมใช้งานพร้อมซุ้มล้อแบบนี้นะคะ ล้อทั้ง 4 ล้อนะคะ ให้ระบบแบบดิสเบรกมาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เรื่องความปลอดภัยรถคันนี้มีมาให้แน่นอนนะคะ ระบบเบรกมาในส่วนของกระจกไฟข้างนะคะ กระจกไฟข้างนะคะ ให้มาแบบสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำตรงนี้นะคะ เรียกว่าสวยลงตัวนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของเส้นสายด้านข้างตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันไปแบบช้าๆแบบนี้นะคะ ว่าความสวยของรถนี่ไร้ที่ติแค่ไหนนะคะ มือจับค่ะ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เรียกได้ว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ ล้อหลังด้านขวาล้อหลังซ้ายนะคะ เรียกว่าสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายรถนะคะ ว่าท้ายรถนี่ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ในส่วนของท้ายรถค่ะ เรียกได้ว่ารถสวยสมบูรณ์คัดเกรด A มาให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายให้หลอดมาเป็นแบบหลอด LED เรียงแบบนี้สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนโลโก้ตัวหนังสือนะคะ ให้มาแบบสวยๆฉ่ำๆชุบโครเมียมแบบนี้ค่ะ และมีกันชนหลังแล้วก็ไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ และมีกล้องหลังมาให้ด้วยค่ะ และมีไฟเบรกดวงตาที่ 3 อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ส่วนกระจกนะส่วนกระจกหลังขวานะคะไฟหลังขวานะคะ ตรงนี้ก็ให้มาสภาพสวยใสพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ เส้นสายของรถนะคะ เรียกได้ว่ายังคงมีเส้นตรงนะคะ ให้ความสวยงามแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูได้เลยค่ะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ให้มากว้างขวางแบบนี้นะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นเบาะสีดำมาพร้อมกับหมอน3ลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังคาให้มาสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังคงสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ มาในส่วนของโครงบีค่ะน็อตสกรูตรงนี้นะคะ ยังคงมีความคมอยู่นะคะ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ ว่าด้านในนะคะ มีอะไรให้เราบ้างนะคะ ด้านในคอนโซลหน้านะคะ ด้านในช่วงหน้านะคะ เรียกได้ว่า ตรงประตูนะคะ ให้พลาสติกแบบขึ้นรูปเป็นพลาสติกปั้นเป็นรูปพลาสติกขึ้นรูปนะคะ ตัดกับสี rose gold สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้มาระบบ central lock นะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าแบบ4บานนะคะ มีช่องวางของนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ ใส่ของได้ค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในคอนโซลด้านหน้าบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ นี่ค่ะ พอเปิดไขพวงกุญแจนะคะ ตรงนี้นะคะจะแสดงผลหน้าจอเลยนะคะ ว่าจะมีตัวนี้ขึ้นโชว์อยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราสตาร์ทรถดูนะคะ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะคะ ว่าให้ความนิ่งความ เย็นแค่ไหนนะคะ ดูนะคะ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ความแน่นของเครื่องยังคงอยู่ค่ะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบเข็มนะคะ กับ ดิจิตอลอนาล็อกตรงนี้นะคะ บอกไมล์70,000กว่านะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ให้มาแบบ พวงมาลัยนะคะ ให้มาแบบระบบ multifunction นะคะ สักครู่นะคะลูกค้า พวงมาลัยให้มาระบบแบบ multifunction นะคะ สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ ให้มาระบบ multifunction แบบนี้นะคะ ถือว่าให้มาแบบ3ก้านอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ เป็นหนังนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยไม่มีตำหนินะคะ ให้ความสวยงามมาเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องเล่น CD นะคะ CD FM AM นะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ เรียกได้ว่า รถคันนี้ยังใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา test เสียงนะคะ test เสียงกันไปนะคะ กับพร้อมตัว วิทยุนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงค่ะ
ไปตีมัน เอาก้อนดินไปขว้างมัน
นี่ค่ะ
บางทีข้าก็เอาไม้
ปรับขึ้นนะคะ นี่
ดีดิ
เห็นไหมคะใช้งานได้ปกติค่ะเดี๋ยวเราลดเสียงนะคะ นี่ค่ะในส่วนของช่องแอร์นะคะให้ช่องแอร์มาแบบกว้างขวางแบบนี้นะคะสามารถทำให้เย็นโดยทีเดียวนะคะระบบแอร์ค่ะให้ระบบแอร์มาแบบออโต้นะคะ ปรับใช้งานง่ายนะคะเรียกได้ว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะให้เกียร์มาแบบเกียร์ VCT นะคะตรงนี้ให้ตัวเกียร์มาแบบว่าสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีช่องตรงนี้นะคะ 12 โวลต์ 120 วัตต์ค่ะ เบรกนะคะเป็นเบรกแบบยกขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เรียกว่าภายในสวยมากเลยทีเดียวนะคะหากลูกค้าเห็นแล้วเนี่ยค่ะลูกค้าสนใจนะคะ ให้โทรหานะคะ 065-323-8797 นะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะหรือว่าจะมาดูรถที่นี่ก็ได้นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะเข้ามาดูกันแบบตัวเป็นๆมาดูกันได้เลยนะคะว่ารถจริงๆนั้นสภาพสวยแค่ไหนแต่ตรงนี้เรารับประกันนะคะว่ารถสภาพสวยเกรด A แน่นอนค่ะ มาในส่วนของเบาะค่ะเบาะให้มาสีดำเงาๆสวยๆแบบนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะเรียกได้ว่าให้สวยเลยทีเดียวนะคะเป็นเบาะใหม่อิ่มฟูแบบนี้นะคะมือเป็นแบบมือโยกนะคะตรงนี้ให้สภาพมาสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องตรงนี้ให้อะไรมานะคะ ส่วนด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องตรงนี้นะคะให้สภาพมาแบบไหนนะคะเรียกได้ว่าสภาพตรงนี้ให้มาใหม่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะสติกเกอร์ติดแนบสนิทแบบนี้นะคะให้มาเดิมๆเลยค่ะนี่ค่ะ สวยให้มาแบบสวยๆเลยนะคะแล้วมาดูตัวนี้ค่ะซอกภายในนะคะตัวน็อตสกรูภายในจุดเมคอัพต่างๆนะคะยังคงให้สภาพสวยแบบนี้นะคะสวยเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะสภาพสวยๆของน็อตสวยๆคมๆแบบนี้ค่ะหากใครสนใจนะคะเห็นแล้วอยากได้คันนี้นะคะโทรมาค่ะ 065-323-8797 นะคะ เรายินดีให้บริการนะคะแล้วก็รับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพริกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ให้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านฝากระโปรงนะคะน็อตให้มาสภาพเงาๆสวยๆแบบคมๆแบบนี้นะคะจุดเมคอาร์ตให้มาแบบเดิมๆแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสติกเกอร์อยู่แนบสนิทชิดเลยนะคะแนบกันกับตัวรถเลยค่ะมาจากโรงงานเลยค่ะซิลิโคนให้มาแบบแนวตรงแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าสวยเลยทีเดียวเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านนะคะในส่วนของด้านในนะคะเราให้ดูนะคะนี่ค่ะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะ โทรหาธาราค่ะ 065-323-8797 ค่ะ ธารายินดีให้คำปรึกษานะคะ warranty เรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายนะคะ ส่วนของสัมภาระ เพราะว่าธาราลืมให้ดูห้องสัมภาระนะคะ ว่ามีความกว้างแค่ไหนนะคะ ของห้องสัมภาระนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวธาราให้ดูนะคะ ว่ามันกว้างแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะไปแล้วเปิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านในกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณภาพเกรด A จริงๆค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นสีขาวหากใครชอบสีขาวนะคะ รถคันนี้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากค่ะ จุดเมคอาร์คคงภายในยังให้สภาพสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เราคัดรถเกรดคุณภาพมาให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ warranty เรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ให้ความสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลืมแจ้งลูกค้าไปนะคะ ว่ารถคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ความสวยของรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ค่ะ มีอะไหล่ให้ไหมเอ่ย อะไหล่นะคะ อะไหล่มีให้ครบนะคะ อะไหล่ตรงนี้ อะไหล่ล้อมีให้ครบชุดนะคะ มี นี่ค่ะ อะไหล่มีให้ครบนะคะ มีเครื่องมือแผ่นรอง มีมาให้นะคะ หากใครสนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาธาราได้เลยค่ะ เดี๋ยวธาราให้ดูรถอีกรอบนึงนะคะ ว่าความสวยของตัวรถเนี่ย คือคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ เพราะเพชรยนต์คัดรถเกรด A มาให้นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ไล่ดูทีละข้างนะคะ ความสวยของรถนะคะ เรียกได้ว่าให้มาสวยแบบชัดเจนแบบนี้นะคะ เส้นสายให้ชัดเจนสีของรถยังคงใหม่นะคะ ดูจากแสงที่สะท้อนนะคะ ว่าให้ความสวยแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ หากใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจโทรหาธารา 065-323-8797 นะคะ ธารายินดีให้บริการนะคะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้านะคะ ธาราจะเอา vios คันไหนมารีวิวให้ดูนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ